ว่าให้ไปด้วยเมตตาสงสารเขาไม่มี
อืม
คุณหนุ่ยบอกว่า ของพี่หนุ่ยบอกว่าพิธีวันชิงเปรตไงคะ
อืมอืม
เอาของว่างเป็นกองแล้วปล่อยทีเดียวแย่งกันงานเดือนสิบ งานประเพณีชิงเปรตท่านอาจารย์
โอ้เป็นสิบชิงเปรตนะไอคนที่ไปแยกกันฮือฮือเนี่ย
อืม แต่พี่หนุ่ยลืมไปหรือเปล่าครับว่ามันมีการเหยียบกันเยอะด้วย
ไม่เอานะ
คือมันเป็นประเพณีเขา
ชิงเปรต
เรียกเลยว่าชิงเปรต
โอ้
ครับ
มันเหมือนกับ อันนี้ต้องเลิกนะ ความเห็นอาจารย์คือต้องเลิก มันเป็นบุญผสมบาป คือเราให้ทานจริงจิตเราเป็นบุญจริงแต่ว่าคนที่ไปรับทานเนี่ยเป็นการให้ทานที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบ
คนมาเข้ามาแย่งกันอย่างไรก็อกุศล
พระพุทธองค์ไม่สรรเสริญนะครับ
ครับ
การให้ทานโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้รับทานเนี่ยพระพุทธองค์ไม่สรรเสริญ การให้ทานที่พระพุทธองค์สรรเสริญคือให้ทานแล้วคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดกับผู้รับทาน เช่นให้ทานไปแล้วเขารับทานจากเราไปแล้วไปถูกตีหัวข้างหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเรารู้ว่าเขารับทานจากมือเราไปแล้วไปถูกตีหัวข้างหน้าเนี่ย เราคำนึงเรารู้ผลนี้แล้วเราจะไม่ให้ทานเขาเพราะกลัวเขาถูกตีหัว เพราะฉะนั้น ให้เขารับทานแล้วกินที่นี่ไม่ต้องถือออกไป เพราะเดี๋ยวถูกตีหัวแย่ข้างหน้า อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธองค์สอนแล้ว เราเป็นลูกพระพุทธองค์นะเป็นลูกขององค์สมเด็จพระศาสดาต้องคำนึงถึงผลของการให้ทาน
ครับ
ถ้าให้ทานด้วยในพิธีชิงเปรตแล้วจะมีคนได้รับความทุกข์ทรมานความยากลำบากการเจ็บป่วยเจ็บปวด
ครับ
ได้รับบาดเจ็บจากทานที่เราให้เนี่ย เราจะทำบุญผสมบาป ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอย่างนั้นเนี่ย นะครับก็ให้หลีกเลี่ยง
มองเห็นผล ครับ
หลีกเลี่ยงนะครับ
คุณดาวคุณดาวคุณใจใจก็บอกว่าใช่เลยอกุศลเกิดทันที
คุณดาวคุณยาใจนะ
บอกต่อจากของพี่หนุ่ยนะอ่าฮะ
โอ้คุณดาวเข้าใจถูกแล้วนะเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเข้าใจถูกแล้ว นะครับ
ครับ
พิธีแบบนี้ต้องเลิก เราอย่าไปอย่าไปร่วม เราจะให้ทานได้นะครับเราจะให้ทานได้แต่เราจะไม่เข้าไปให้ทานในพิธีแบบนี้ นะครับถ้าจะให้เนี่ย
ครับ
เดินไปตามหมู่บ้านนะครับตามท้องที่ชุมชนที่เขายังมีคนลำบากยากจนอยู่เดินก็ไปให้เขาในบ้านเลย ไปให้เลยไม่ต้องไปแย่งกัน นะครับให้เลยให้เลยเด็กมาเนี่ยวิ่งเว้นผ่านหน้าบ้านแล้วเอาหนูเอาขนมไปกินยื่นให้เลย ยื่นให้เลยนะครับดีกว่า ดีกว่าเข้าไปอยู่ในพิธีแบบนี้แล้วเราไปร่วมกับเขา นะครับ ร่วมกับเขาเราทำบุญผสมบาปไม่เอา พิธีแบบนี้ต้องเลิกความเห็นของอาจารย์ต้องเลิกนะต้องเลิกต้องเลิกนะ
ครับ
ครับอย่าไปร่วมอย่าไปร่วมนะครับออกมาอย่าไปร่วมนะ
ครับ ผมอ่านต่อนะครับ
เชิญครับ
คุณคิตตี้บอกว่าอาจารย์พูดถูกต้องแล้วค่ะการวางจิตการให้และไม่หวังผลตอบแทนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
จะทำให้